สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
Audi Q5 Sportback เวอร์ชัน 2022 เป็นรถยนต์อเนกประสงค์แบบ Crossover SUV ในระดับพรีเมียม ขนาดคอมแพคแบบ 5 ที่นั่ง ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่มาทรงสปอร์ตมากกว่า Audi Q5 2022 ด้วยแนวหลังคาแบบโค้งลาด ส่วนระดับการปรับแต่งจะเป็นแบบเดียวคือ S-Line Black Edition โดยในด้านมิติตัวถังของ Audi Q5 Sportback จะมีความยาว 4,689 มิลลิเมตร กว้าง 1,893 มิลลิเมตร สูง 1,660 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,819 มิลลิเมตร พร้อมล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้ว ตกแต่งด้วยคาลิปเปอร์สีแดง รัดด้วยยางขนาด 255/45 R20 ที่เก็บสัมภาระด้านท้ายขนาด 465 ลิตร และเมื่อพับเบาะหลังลงจะมีความจุอยู่ที่ 1,405 ลิตร และมีความจุของถังน้ำมันอยู่ที่ 54 ลิตร โดยจะมีคู่แข่งอย่าง Mercedes-Benz GLC Coupe และ BMW X4 รอท้าชนอยู่สำหรับงานดีไซน์ภายนอกของ Audi Q5 Sportback 55 TFSI E 2022 จะมาพร้อมกับงานดีไซน์ที่สปอร์ต ด้วยแนวหลังคาโค้งลาดแบบรถคูเป้ โดยการตกแต่งจะเป็นแบบ S-Line รอบคัน โดยมีกระจังหน้าและช่องดักอากาศขนาดใหญ่ ตกแต่งด้วยวัสดุสีดำ ส่วนไฟหน้าจะเป็นแบบ LED พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวัน ส่วนหลังคาจะเป็นแบบ Panoramic Glass Sunroof และไฟท้ายจะเป็นแบบ LED ส่วนการตกแต่งภายในของ Audi Q5 Sportback 55 TFSI E 2022 จะมาด้วยเกรดวัสดุระดับพรีเมียม พร้อมเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแบบสปอร์ต ปรับด้วยไฟฟ้าพร้อมบันทึกตำแหน่งการปรับของผู้ขับขี่ ส่วนเบาะนั่งผู้โดยสารตอนหลัง ปรับเอนและพับแยกได้ 40 20 และ 40 และยังมีระบบปรับอุณหภูมิห้องโดยสารก่อนเริ่มการขับขี่ พร้อมพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน พร้อมโลโก้ S-Line ส่วนมาตรวัดจะเป็นแบบดิจิตอลขนาด 12.3 นิ้ว ระบบเครื่องเสียงคุณภาพที่ให้เสียงแบบ 3D และหน้าจอส่วนกลางขนาด 10.1 นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สาย และไฟ Ambient Lighting ภายในห้องโดยสาร ส่วนในด้านขุมพลังของ Audi 55 TFSI E Quattro จะมาในเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบขนาด 2.0 ลิตร ให้พละกำลังสูงสุด 265 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 370 นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 143 แรงม้า 350 นิวตันเมตร และเมื่อเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า จะให้พละกำลังสูงสุด 367 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดแบบ S-Tronic ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ พร้อมแบตเตอรี่ Lithium-ion ขนาด 17.9 กิโลวัตต์ สำหรับตัวเลขอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในเวลา 5.3 วินาที และทำความเร็วได้สูงสุด 239 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วน ได้ระยะทางสูงสุด 62 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน WLTP สำหรับการชาร์จไฟ การชาร์จแบบกระแสสลับ AC รองรับการชาร์จ 7.4 กิโลวัตต์ ใช้เวลาในการชาร์จ 2 ชั่วโมง 30 นาที ส่วนในด้านระบบความปลอดภัยของ Audi Q5 Sportback 55 TFSIe 2022 จะมีระบบความปลอดภัยที่อัดแน่นมาพอสมควร อาทิเช่นถุงลมนิรภัย 8 ตำแหน่ง กล้องแสดงภาพขณะถอยจอด ระบบป้องกันการชนด้านหลัง ระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตาเมื่อมีการเปลี่ยนเลน ระบบแจ้งเตือนสภาพแวดล้อมด้านข้างและด้านหลัง เมื่อมีการเปิดประตูลงจากรถ ระบบแจ้งเตือนสภาพแวดล้อมด้านข้างและด้านหลัง เมื่อมีการถอยหลัง และระบบเซ็นเซอร์ด้านหน้าและด้านหลังขณะถอยจอดเป็นต้น ส่วนสีตัวถังภายนอกของ Audi Q5 Sportback 55 จะมีเลือกทั้งหมด 5 สี ได้แก่สีขาว สีดำ สีน้ำเงิน สีเขียว และสีเทาครับ สำหรับราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการของ Audi Q5 Sportback 55 TFSIe 2022 จะมีวางจำหน่ายเพียงรุ่นย่อยรุ่นเดียวเท่านั้น โดยเปิดราคาไว้ที่ 4,190,000 บาทครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ